ทั้งเมืองนี้ ตัวผมและเธอ ในโลกความจริง พวกเราเป็นเพียงแค่ข้อมูลบนโลกใบนี้เท่านั้น โตเกียวปี 2027 คุณคือตัวผมในอีก10 ปีงั้นเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่
มาช่วยให้นายมีแฟนยังไงล่ะ นี่ผ่านไป10 ปีมันเสียงเปลี่ยนขนาดนี้เหรอ เยี่ยม
ดีตรงไหนเนี่ย
ความรักของนายเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้ว เราก็ต้องเริ่มจากตอนนี้ มาลงมือเถอะค่ะ อุ๊ยอุ๊ยปล่อย damage นั่งยิ้มอะไรของนาย
โอ้ย ไม่ได้ยิ้มสักหน่อย หลังจากคบกันได้ไม่นาน ก็เกิดอุบัติเหตุ ผมอยากจะปกป้องเธอ
เรามาร่วมมือกันเถอะ
ครับ
เร็วเข้านาโอมิ
คุณอิจิเกียว
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่มันอะไรกัน เมืองแห่งนี้ โลกใบนี้กำลังจะหายไป ฉันจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด ฉันรอเวลานี้มาแสนนานแล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
ไม่ คุณไม่ใช่ ผมรักเธอมากๆ คุณอิจิเกียว
ขอแค่ได้เจอเธออีกสักครั้ง Hello world ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมคอลแลบหรือร่วมงานกันนั่นแหละ กับ CNC ไวไลนะครับ ก็ผมเป็นคนเชิญเขานะ ถ้าได้รับผลตอบดี
ตอบรับ
ก็พวกเราก็จะทำต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ต่อไปก็ฟัง CNC พูดเลยนะครับ และอีกอย่าง พวกเราก็มีช่องสำหรับการพากย์ Anime อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ
กดได้ด้วยนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการพากย์ Anime ก็เรื่อง Hello World นี่แหละ ก็ถ้าไม่บินก็จะขอบคุณมากๆ ก็อย่าลืม <laughs> กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้แล้วกดช่องหลักของแต่ละคนให้กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะมาก ทั้งบทพูดและอะไรต่างๆนานา ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นถ้าคลิปไม่บิน ย้ำว่าคลิปไม่บินนะ ถ้าคลิปบินก็คือจบ โอเค แล้วเจอใหม่นะครับ บาย